นี่ความอิจฉาริษยา อิจฉาริษยา ธรรมดาภาษาคนก็คือไม่อยากให้ใครได้ดี อิจฉาว่าเขาจะได้ดีเขาจะมาเทียม เขาจะมาดีกว่าเหนือกว่า ไม่อยากเห็นใครดีกว่าก็อิจฉาริษยา แต่ในภาษาธรรมนั่นอยากจะชี้เห็นว่า ไฟที่เผาตัวเอง ตั้งแต่ ต้น ไป แล้วผู้ที่ถูกอิจฉานั้นไม่รู้สึกตัวเลยก็ได้ ไฟที่เผาตัวเอง แล้วก็ไม่ได้เผาไอ้ผู้ที่เขาอิจฉาริษยา คนที่ถูกอิจฉาริษยายังไม่รู้สึกตัวไม่มีอะไรเลยก็ได้ แต่คนที่อิจฉาริษยาเนี่ยมันจะจุดไฟเผาตัวเองตั้งแต่เริ่มอิจฉาริษยาอยู่ข้างหลังเนี่ยคนเดียวก็ได้ ความอิจฉาริษยาคือไฟที่เผาตัวเอง จะตั้งแต่นานนมนาน แต่ถ้ามันไปทำอะไรเข้าโดยความอิจฉาริษยานั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งมันกลายเป็นการทำกรรมชั่วทุจริตอะไรไปอย่างแล้ว นี่หมายถึงอิจฉาริษยาอยู่ในใจนะคือไฟที่เผาผู้นั้นให้ร้อนเป็นนรก โดยที่ฝ่ายโน้นยังไม่รู้สึกตัว มองดูกันอย่างนี้มากๆแล้วจะได้เกลียดได้กลัวไอ้สิ่งที่เรียกว่า อิจฉาริษยา เป็นบาป ที่ลึกซึ้ง ที่ทำให้เกิดการกระทำอันเลวร้าย ในคัมภีร์ไบเบิลของพวกฝรั่งบาปอันแรกที่เขาแสดงไว้ในคัมภีร์ก็คือว่า พ่อมันรักน้องมาก พี่มันเลยหลอกน้องไปฆ่ากันในป่า ความอิจฉาริษยา เป็นเหตุให้ฆ่าน้องให้หลอกลวงน้องไปฆ่ากันในป่า นี่ก็มาจากความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องดีเรื่องชั่วมั้ง เราพ่อไม่รักไม่ดีน้องมันดีพ่อมันรัก มันก็เลยเกิดอิจฉาริษยา การที่ทำอะไร อย่างเลวร้ายเพราะความอิจฉาริษยานี่ก็มีอยู่มากมีอยู่มากทีเดียว